ถ้าพูดถึงหนังจีนกำลังภายในแล้ว วรยุทธ์แต่ละวิชาล้วนมีที่มาจากสำนักที่เป็นแหล่งฝึกฝน แต่บรรดาสำนักเหล่านั้นกลับไม่ค่อยปรากฏสถานที่จริงให้เราเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่ทว่ายังมีสถานที่ฝึกวิชากังฟูจีนที่ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน และมาจากวิชาในตำนานหลายอย่างของกิมย้ง ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น ฝ่ามืออรหันต์ กงเล็บมังกร และอื่นๆอีกมากมายซึ่งในเนื้อเรื่องก็ต่างยกสำนักนี้ให้เป็นผู้นำอยู่บ่อยครั้ง สถานที่แห่งนี้ก็คือวัดเส้าหลินนั่นเอง ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวต่างๆของสถานที่แห่งนี้กัน กับ สี่ สิ่งที่น่าสนใจของวัดเส้าหลิน ต้นกำเนิดวิชากังฟู หนึ่ง ที่มาของวัดเส้าหลิน วัดเส้าหลิน หรือเซี่ยวลิมยี่เป็นวัดพุทธนิกายมหายานที่มีอยู่จริงในประเทศจีน และเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เพราะปรากฏในนิยายหรือหนังกำลังภายในของจีนหลายเรื่อง ที่ตั้งของวัดนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาซงซาน ในอำเภอเติงเฟิงของมณฑลเหอหนาน วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามสิบแปด ในสมัยของจักรพรรดิเซี่ยวเหวินตี้แห่งราชวงศ์วุย โดยมีจุดประสงค์ของการสร้างวัดนั้นก็เพื่อให้เป็นที่พำนักระยะยาวของเหล่าพระภิกษุที่มาจากอินเดีย โดยมีหัวหน้าคณะนามว่าป๋าถัว ซึ่งพระอาจารย์ป๋าถัวมีศิษยานุศิษย์เป็นจำนวนมากที่เดินทางตามมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในขณะนั้น หลังจากพระอาจารย์ป๋าถัวมรณภาพลง ความเจริญของวัดเส้าหลินก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงตามลำดับ จนกระทั่งวัดเส้าหลินกลับมามีชื่อเสียงขึ้นอีกครั้งในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบโดยปรมาจารย์ตักม้อหรือพระโพธิธรรม ซึ่งเป็นพระภิกษุชาวอินเดีย ได้เดินทางมาเพื่อเผยแผ่หลักธรรมพุทธศาสนานิกายเชน และสอนวิทยายุทธให้กับสานุศิษย์ เมื่อถ่ายทอดแก่เหล่าศิษย์สำเร็จ ท่านจึงออกเดินทางจากวัดเส้าหลิน และไปมรณภาพที่อี่เหมิน สอง วิทยายุทธของเส้าหลิน วัดเส้าหลินได้รับการกล่าวขานในเรื่องของกระบวนท่าวิทยายุทธ เพลงหมัดมวย พลังลมปราณ และกังฟูเส้าหลินเป็นอย่างมาก เป็นแหล่งวิชาการต่อสู้และศิลปะการป้องกันตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน ปรากฏชื่อในนิยายกำลังภายในหลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งล้วนแต่กล่าวถึงวิชาเพลงหมัดมวย พลังลมปราณ และกังฟูเส้าหลินอยู่เสมอ โดยเฉพาะนิยายกำลังภายในของกิมย้ง เช่น มังกรหยก จอมใจจอมยุทธ หรือจิ้งจอกภูเขาหิมะเป็นต้น ว่ากันว่าวิทยายุทธของเส้าหลินนั้นสืบทอดมาจากปรมาจารย์ตักม้อ มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ท่านเห็นว่าวัดเส้าหลินนี้ตั้งอยู่ณหุบเขาซงซาน ซึ่งเป็นป่าทึบที่ชุกชุมไปด้วยสัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ พระภิกษุจะต้องนั่งสมาธินานๆ โดยไม่ได้เคลื่อนไหวออกกำลังกาย ซึ่งจะทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมทรุดได้ ดังนั้นท่านจึงอาศัยพินิจการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของสัตว์ต่างๆ มาดัดแปลงกำหนดเป็นท่าทางเพื่อการออกกำลังกาย และใช้ป้องกันตัว โดยจะเน้นไปในด้านของความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อและกระดูก การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และมีพละกำลัง นับแต่นั้นมาภิกษุแห่งวัดเส้าหลิน ก็ถือปฏิบัติการฝึกฝนร่างกาย รวมทั้งวิทยายุทธทั้งหลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสาม ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง วิชากังฟูเส้าหลินได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงขีดสุด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ หลังการขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิหยงเจ้ง แห่งราชวงศ์ชิงได้ประมาณ ห้า ปี จากเหตุผลทางด้านการเมือง ราชสำนักได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการลดบทบาทของวัดเส้าหลินลง แม้ว่าหลวงจีนจะถูกห้ามไม่ให้ฝึกกังฟู แต่ยังคงมีการลักลอบแอบฝึกกังฟูกันอย่างลับๆ ทั้งในบริเวณวัดและตามสถานที่ต่างๆ ทำให้วิชากังฟูเส้าหลินไม่สูญหายไปตามกาลเวลา และได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน สาม เส้าหลินไม่ได้มีดีแค่เพลงหมัด หลวงจีนของวัดเส้าหลินนั้นนอกจากศึกษาปฏิบัติธรรมควบคู่ไปกับการฝึกวิทยายุทธกังฟูและเพลงหมัดมวยเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว จะต้องศึกษาและเรียนรู้ที่จะใช้อาวุธต่างๆในการต่อสู้ทุกชนิดได้อย่างเชี่ยวชาญ อาวุธแบบจีนโบราณที่ใช้ในการต่อสู้และป้องกันตัวมีเป็นจำนวนมาก แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่อาวุธประเภทสั้นแบบการโจมตีประชิดตัว เช่นกระบี่ดาบ กระบองสองท่อน ตุ้มเหล็กสนับมือ อาวุธซัด โล่ และอาวุธประเภทยาวแบบการโจมตีระยะไกล เช่นกระบอง หอก ง้าว ทวน หรือพลองเป็นต้น โดยการศึกษาวิชาอาวุธมีจุดเริ่มต้นมาจากในสมัยโบราณในการเดินทางระหว่างเมืองต่างๆในประเทศจีน จะต้องอาศัยกระบองเพื่อใช้ในการค้ำยันตัว หรือใช้สำหรับเป็นคานหาบของ รวมทั้งใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวจากสัตว์ร้ายและโจรผู้ร้ายที่ชุกชุม ต่อมาภายหลังจากที่ปรมาจารย์ตักมอได้เริ่มนำคำสอนของพุทธศาสนาและวิชากังฟูเข้ามาเผยแพร่ การใช้กระบองของวัดเส้าหลินจึงถือกำเนิดขึ้น และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในวิชาอาวุธเส้าหลินอันโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ สี่ เมื่อเส้าหลินถูกรุกราน วัดเส้าหลินดั้งเดิมนั้นถูกจักรพรรดิหยงเจ้งส่งกองทัพมากวาดล้างและเผาทำลาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม กังฟูที่มีรากฐานมาจากวัดเส้าหลินแห่งแรกในเทือกเขาซงซาน มณฑลเหอหนาน ได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศจีนและทั่วทุกแห่งในโลก ในส่วนที่ถูกเผาทำลาย ปัจจุบันก็มีการทำนุบำรุงบูรณะหลายต่อหลายครั้ง ตลอดระยะเวลา หนึ่งพันห้าร้อย ปี วัดเส้าหลินถูกเผาครั้งยิ่งใหญ่ถึง สาม ครั้งด้วยกัน และตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพัน ก็มีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ หรือบริเวณรอบๆที่ถูกไฟเผาไหม้ ปลูกต้นไม้ มีการสร้างอารามต่างๆขึ้นมาอีกครั้งอย่างสวยงาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ปัจจุบันประเทศจีนมีวัดเส้าหลินทั้งหมด สาม แห่ง แห่งแรกตั้งอยู่บนเทือกเขาซงซาน มณฑลเหอหนาน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดพุทธศาสนานิกายเชน และกังฟูเส้าหลิน แห่งที่สองตั้งอยู่ที่เทือกเขาผานซาน สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หงวน และแห่งที่สามตั้งอยู่ที่เทือกเขาจินเหลียนซาน มณฑลฮกเกี้ยน เรียกว่าสำนักเซี่ยวลิ้มใต้ คู่กับสำนักเซี่ยวลิ้มเหนือ ที่เทือกเขาซงซาน สำนักใหญ่ของวัดเส้าหลิน โดยพระของวัดเส้าหลินจะแบ่งออกเป็นสองสายหลักๆ คือสายพระบู๊ ซึ่งเป็นสายของการสืบทอดศิลปะการต่อสู้ และกังฟูเส้าหลินของตักมอ และสายพระวินัย ซึ่งเป็นสายที่เน้นการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพุทธศาสนาเป็นสำคัญ ทุกวันนี้วัดเส้าหลินบนเทือกเขาซงซานนั้น กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจีน ไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในปักกิ่ง เช่นพระราชวังต้องห้าม หรือกำแพงเมืองจีน หรือพระราชวังฤดูร้อนอีเหอหยวน ซึ่งนอกจากวัดเส้าหลินจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้ว ชาวจีนเองก็นิยมเดินทางมาเที่ยวชม และสักการะบูชาพระพุทธรูปที่วัดเส้าหลินเช่นกัน เนื่องจากตั้งอยู่บนยอดเขาสูง จึงมีอากาศบริสุทธิ์และค่อนข้างหนาวเย็นตลอดทั้งปี